สวัสดีค่ะ Nina เองนะคะ Nina จาก Nina BeautyWorld ค่ะ มาเจอกับ Nina อีกครั้งนะคะ ทาง ATH Channel ทาง YouTube ค่ะ วันนี้นะคะ ทรงผม Nina จะนำมาฝากกันนะคะ ด้านหน้าอาจจะดูแบบเรียบง่ายถูกไหมเอ่ย แต่จะบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นทรงผมที่เอาใจสาวๆ ที่ชอบมัดครึ่งปล่อยครึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า Nina มีกิมมิคค่ะ แอบให้ดูข้างหลังก่อนเลย นี่ข้างหลังนะคะจะมีการถักเปียก้างปลานะคะ จะบอกว่าไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากทราบแล้วว่าทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะ ทรงผมของเราเนี่ยจะมีการทำให้ดูเมสซี่แล้วก็มีการยีผมนะคะ ดังนั้น Nina จะต้องมั่นใจค่ะว่าผมของ Nina เนี่ยจะไม่ขาดหลุดร่วงนะคะ ดังนั้นก่อนหน้านี้นะคะ Nina ได้สระผมแล้วก็บำรุงผมเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วยเจ้า2ตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Dove Hair Fall Rescue สีเขียวนะคะ ซึ่ง2ตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้โคนผมของ Nina หรือว่ารากผมนะคะ แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ขาดหลุดร่วงง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นผมโดยรวมของ Nina เนี่ยสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ผมหมาดๆหน่อยๆนะคะ Nina ก็จะใช้ตัวนี้ต่อเลยค่ะ เป็นตัว Dove Hair Fall Rescue Intensive Hair Tonic นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ตอนผมหมาดค่ะ เราก็เริ่มแกะเลยหักออกนะคะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ไปตรงโคนผมค่ะ ก็แบ่งแสกนะคะ เริ่มจากตรงกลางก่อนได้เลยนะคะ ประมาณนี้ ปกติถ้าคนผมเยอะนะคะ อาจจะแบ่งเยอะช่อหน่อยก็ได้นะคะ ซึ่ง พอเราแบบเริ่มทำจนทั่วแล้วนะคะ ก็จะเริ่มนวดค่ะ เดี๋ยวนะใส่ให้ครบก่อน โอเค หมดหลอดพอดีเป๊ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มนวดค่ะ ให้ตัวนี้นะคะ ค่อยๆกระจายนะคะ ให้ทั่วโคนผมของเราค่ะ เขาบอกว่านวดประมาณ 2-3 นาทีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะดีมากๆ ช่วยในเรื่องโคนผมนะคะ ไม่ให้ผมเราขาดหลุดร่วงนะคะ แล้วก็นี่นะว่าเหมาะมากๆนะคะ กับคนที่ผมบาง แล้วก็ผมที่หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ โอเค แล้วกลิ่นก็หอมมากๆด้วย ค่อยๆนะคะ นวดประมาณ 2-3 นาทีค่ะ พอเรานวดประมาณ 2-3 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเป่าผมให้แห้งค่ะ โอเค ไดร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผมแห้งเรียบร้อยปุ๊บนะคะ Nina ก็จะเริ่มทำทรงผมเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการยีผมนะคะ ตรงช่อกลางก่อนเลยนะคะ เพื่อให้ผมเราดูหนา แล้วก็ดูมีวอลลุ่ม แล้วก็ดูเมสซี่เล็กๆนะคะ ยีเลย จับมานะคะ แล้วก็ ทำการยีค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดทรงนะคะ โอเค แล้วเราก็ใช้หวีนะคะ ทำให้ตัวผมเนี่ยดู เรียบมากขึ้นสวยงามมากขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้ตรงกลางผมเรานะคะ ก็จะมีความพองมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ Nina ก็จะจับผม2ช่อด้านข้างซ้ายขวานะคะ อาจจะจับช่อใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาถักเปียกัน แล้วก็แยกผมช่อกลางนะคะ ที่เราจะไม่ได้ถักเปียไว้ข้างๆก่อน หลังจากนั้นนะคะ Nina ก็จะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นตัว TONI & GUY Matte Texture Dry Shampoo นะคะ มาฉีด ตรงช่อผมที่เราจะถักเปียค่ะ เพื่อให้ผมช่อนั้นเนี่ยมี texture มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะถักเปียง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่ง Dry Shampoo ตัวนี้นะคะ ก็จะมีความแมตต์ค่ะ จะทำให้เนื้อผมของเราดูไม่ glossy ดูไม่มันนะคะ เรียบร้อยนะคะ คราวนี้จัดข้างหน้านิดนึงเพื่อให้ดูเป็นทรงสวยงามนะคะ แต่ว่าเราสามารถมาจัดตอนหลังได้อีกทีค่ะ เราก็มาเริ่มถักเปียก้างปลาข้างหลังกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ แบ่งช่อผมออกเป็นซ้ายกับขวานะคะ แล้วเราก็จับ ช่อเล็กๆนะคะ จากช่อด้านซ้ายค่ะ ทบ ไปนะคะ กับช่อด้านขวาแบบนี้ค่ะ ถ้าคนผมยาวเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ ต้องจับแบบดีๆนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นทำเหมือนกันค่ะ แต่ทำกับช่อด้านขวานะคะ ก็คือ จับช่อเล็กๆจากด้านขวานะคะ แล้วก็เอามาทบ กับช่อด้านซ้ายค่ะ อย่างนี้ แล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ช่อเล็กๆด้านซ้าย แล้วก็ทบ ไปกับช่อใหญ่ด้านขวานะคะ ก็จับช่อเล็กๆด้านขวา แล้วก็ทบ ไปกับช่อใหญ่ด้านซ้ายแบบนี้ ด้วยความที่เราทำด้านหลังนะคะ ถ้าใครทำแรกๆเนี่ยอาจจะมีกระจกมองข้างหลังก่อนก็ได้นะคะ ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงปลายผมค่ะ โอเค พอเราคิดว่านะคะ ได้ความยาวพอที่เราชอบแล้วนะคะ ก็อาจจะเริ่มดึงให้มันดูหลวมขึ้นนิดนึงนะคะ ให้เปียดูเมสซี่ขึ้นหน่อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ หนังยางนะคะ มัดค่ะ และเพื่อความประณีตมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาผมหนึ่งช่อเล็กๆนะคะ มาพัน หนังยางที่เมื่อกี้เรารัดผมไว้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำค่ะ มาใส่ตรงปลายผมนะคะ แล้วก็ ซ่อนเอาไว้ หลัง หนังยางค่ะ เปียเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาผมด้านข้างที่เราวางไว้นะ มาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็อาจจะจัดทรงอีกนิดนึงนะคะ ข้างหน้า ก็ที่หยีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับทรงผมในวันนี้นะคะ จะบอกว่าทำไม่ยากนะคะ แล้วก็เหมาะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสาวหวานนะคะ อาจจะม้วนเกลียวเพิ่มขึ้นหรือว่าสาวเซอร์ๆนะคะ ที่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนนะคะ แล้วก็อยากเพิ่มกิมมิคนะคะ เป็นมัดครึ่งแต่ว่าถักเปียก้างปลาด้านหลังค่ะ ก็หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดทรงผมสวยๆจาก Nina นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามชม Nina ได้ทาง ATH Channel ทาง YouTube ค่ะ วันนี้ Nina ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย